ให้เธอขี่กวางแล้วลอยขึ้นไปบนพระจันทร์ แล้วฉันจะเป็นซานตาคลอสในทุกปัญหาจะมีซานตาคอยปลอบไปด้วยกันแค่เกาะเอวฉัน ไปยังอ่ะ เอาหนึ่งสองสามแล้วร้องว่าติ้ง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 แค่ร้องว่าติ้งติ้งแล้วทิ้งทุกอย่างไป
เนื่องในเทศกาลเฉลิมฉลองนี้นะคะ ขอให้คุณลูกค้าและก็ครอบครัวมีแต่ความรัก มีแต่เสียงหัวเราะมาเติมเต็มในชีวิต ทั้งในวันคริสต์มาส วันปีใหม่ และตลอดไปนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ขอขอบคุณคุณลูกค้าที่มาพบกับทันตแพทย์ทุกๆ 6 เดือนนะคะ ที่มั่นใจในการใช้บริการที่ LDC Dental ขออวยพรให้คุณลูกค้ามีความสุข ขอให้ยิ้มให้มาก จะได้มีความสุขเยอะๆ เพราะรอยยิ้มของคุณสามารถสร้างความสุขให้เราได้เสมอ ขอบคุณมากค่ะ